ใส่ ห้าบอกพ่อกันแจ็คเดิน ห้าบอกพ่อกันแจ็คเดินไอ้ไหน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 วันเพ็ญน่ะไหนละตัวอยู่นี่เหรออยู่นี่เหรอ อุ้ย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  อุ้ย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  ขึ้นมา เฮ็ดเตออันนี้เอาเฮ็ดเตออันนี้เอา เอาบอกพ่อกันนั่นไหนกันนั่นคือเก่าวันนี้เอา เอา เอา ทำอะไรลูกอะไรฝรั่งอะไรฝรั่งอะไรฝรั่งฝรั่งอะไร มันเป็นอีแม่จะเจ็บตีลูกละ อีละเขาใหญ่ละเด้ เป็นเด็กน้อยเด้ ครับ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  อุ้ย อุ้ยมีตัวนี้ก็หน่อย จุ๊บหน่อย ใส่ใส่ ใส่ พี่เตอร์อยู่นี่อืม อืมเจอกันนานไหนพี่วันเพ็ญนะพี่วันเพ็ญอยู่ไหน พี่วันเพ็ญก็อยู่นี่อะไร น้องพระจันทร์ล่ะลูกน้องพระจันทร์อยู่ไหน อะไรฝรั่ง อะไรฝรั่ง เจอกันนานตัวใหญ่มาเริ่มมากตัวใหญ่มากเลยไหนไหนไหนแม่ไปหาน้องพระจันทร์หน่อยสิ แม่ไปหาน้องพระจันทร์หน่อยสิ โอ้ เพื่อนก่อนเพื่อนก่อนเพื่อนก่อน ก่อนคนละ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  มึงจะบวกกับแม่มึงอย่างเดียวเลย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใส่พระจันทร์นะ พระจันทร์อยู่นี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 ่ โอ้ยโอ้ย จะตัวเริ่มเลยพระจันทร์อยู่นี่นะ โอ้ยแม่เจ็บ อีแม่เจ็บอีแม่เจ็บแม่เจ็บว่ะ มันเพนอีแม่เจ็บเวลาสิมา ซนด่าซนด่านั่นเลยเดี๋ยวนี้ เจ็บกันยังวะ ดูนะดู โอ้ วันเพ็ญเบิ่งเข่ายาวแล้วนี่นี่เข่ายาวแล้วลูก มันซนบ่ได้แล้วมันเจ็บเข่าบักยาวเลย นั่นนั่น ตายแม่มึงบัดนี้ ตายแม่มึงบัดนี้ ไม่ใช่เจ็บมันเจ็บมัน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  ไปไปละ ไปละ ไหน พระจันทร์อยู่ไหน ทำไมพระจันทร์มีเหาเนาะ ทำไมพระจันทร์มีเหาเนาะ แม่ไปละแม่ไปละ ไปแล้วไปแล้วเอา เอา แล้วเฮ็ดหยังเอา เอา แล้วเฮ็ดหยังเอา ไงพี่เต้ยทำอะไรลูก เต้ยรักหมามีเหรอคิดถึงหมามีไหมคิดถึงไหมไหมคิดถึงไหม โอ้ยคิดถึงแล้วคิดถึงกันแหละแล้วคิดถึงกันแหละ โอ้ย ตัวนี้ฟ้าลั่นไอ้ก็อยากเล่นน้ำ ไอ้ก็อยากเล่นน้ำ ไอ้ก็อยากเล่นน้ำ พอละ พอละ เราไม่ได้เจอกันนานสองเดือน เด็กๆโตมาก เพื่อน แต่อีแม่สิไปแล้ว อีแม่สิไปใส่มันแล้ว อีแม่สิไปใส่มันแล้ว อยู่นี่ละ นี่เด้อ เด้อ แม่สิไปใส่มันอยู่นี่เด้อ